วินาที น้องวิริน ลูกสาวคนเดียว เวียร์ ศุกลวัฒน์เจอ คุณปู่วีระ ครั้งแรก ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีเมื่อ เวียร์ ศุกลวัฒน์พระเอกดัง ได้เผยโฉมหน้าทายาทครั้งแรกหลังภรรยาคลอดลูกสาว น้องวิริน โดยงานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าทางด้านคุณพ่อ ก็เห่อลูกสาวแบบหนักมาก ซึ่งเป็นโมเมนต์ที่พระเอกหนุ่มรอคอยในชีวิตจริงมานาน ต้องบอกว่าล่าสุดเป็นวินาทีที่อบอุ่น เมื่อน้องวิริน ลูกสาวคนเดียว เวียร์ ศุกลวัฒน์เจอ คุณปู่วีระ เป็นครั้งแรกโดยงานนี้ เวียร์ ศุกลวัฒน์นั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ครอบครัวตัววอ วีระเวียวิกกี้และวิริน @where 19 @wiki explorer @wilin.vw 19ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย อาทิ คุณปู่ได้เจอหลานสาวแล้ววอวอน่ารักค่ะ อบอุ่น น่ารักจริงครอบครัวตัววอ คุณปู่วีระ คุณป้าเวีย คุณนิวิกคุณหนูวิรินคนสวย น่ารักมากๆเลยค่ะ น้องวิรินไปหาคุณปู่วีระแล้ว